วันนี้ที่โรงพยาบาลบุษราคัมอาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้อัญเชิญอาหารพระราชทาน เน้นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ได้แก่เมนูกุลัดหมู กระชายขาว ซึ่งทรงปรุงด้วยพระองค์เอง เจลแอลกอฮอล์พระราชทาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่เสียสละกำลังกาย และอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลบุษราคัม โดยมีนายแพทย์ธงชัย กิรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรโรงพยาบาลบุษราคัมเข้าร่วมในพิธี ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้อัญเชิญกระแสพระราชดำรัสแก่ผู้เข้าร่วมพิธีความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิด ทรงห่วงใยประชาชนผู้ติดเชื้อผู้ป่วย ทรงห่วงใยและให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละกำลังกายและอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า จากนั้นนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ถวายความเคารพและเข้ารับของพระราชทานพร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่ากระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้พระราชทานอาหารและสิ่งของพระราชทานมาโดยตลอดทำให้เกิดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อสู้กับโรคโควิดและดูแลประชาชนต่อไปขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน